ไปไหน
พี่ก็จะยังไม่เขียนให้หนูเลย
ไปไหนนะ
ไม่ได้เลยไม่เขียนให้หนูเลย
อันนี้ค่าตับปกติยัง
ยัง
ยังอีกเหรอต้องระวังอะไรปะ
งดเหล้า
งดเหล้าเข้าพรรษา กินเหล้าแล้วปกติกินเหรอ
ปกติกินเบียร์ไม่ใช่ไม่กินเหล้า
กินสปาย
ก็เพราะว่ากินเหล้า
เดี๋ยวยังมาเพิ่งปิดยังเพิ่งปิดเข้ามาเลย
พี่ลืมพี่อย่าลืมเรา
พี่ชายอย่าเพิ่งปิดนะ
มันเอียง
พี่อาชากินสี่สิบดีกรีด้วย
ได้แล้วครับ
พี่หนักกว่าแม่ผมอาชา ไม่ได้จำจำแว
ดีแล้วล่ะมันเป็นสีขาวอ่ะมันเซ็นได้ชัด
เก็บค่าปากกาคนละสิบบาท
ย่าอย่าใจร้ายดิ
ไม่ค่อยงกเลย
เฮ้ยมันก่อนมันมีคนลงมาปากกากูเดี๋ยววันนี้ไม่ลงมา
วันนี้ได้ปากกาแรกไหมหรอ
ข้างหลัง
ให้พี่เจนจอมองแม่
เจ้าของปากกาครับผมครับ
ให้เซ็นหน้าพี่เต่าเดียว ให้เซ็นหน้าข้างหน้าพี่เต่า ค่ะปกติ
อะไรนะ
ตาทีเด็กเราที่ไป
ไปเตะบอลได้ยังไง อาจจะตกไหม
กรุงเทพครับ ไม่แน่ใจ
ไม่รู้หรอกไม่แน่ใจ ต้องถามเขาถ่ายรูปไป ต้องถาม
น้ำเสร็จแล้วเหรอ ลำบากหนึ่งสองสามเข้าไปนะ
กินอะไรครับ
ถามแล้วบอกว่า ว่าเขาไม่พักว่าไม่แน่ใจ
นิ่ม ก็ กำลังใจให้ในการลดน้ำหนัก ตั้งใจทำ ให้เราต้องทำ ให้เรา ขึ้นด้วย
ไม่อยากคุยเลย ยาวมาก ถามอะไรมันมีอะไรอ่ะ เธอถามอะไรดีอ่ะ ถามอะไรดี
ถูก
ถ้าเราชัก
ดีนะที่ปิดคลิปแล้ว
ฮะ
แข่งชักเยอะพลอยอ้วนอ่ะพลอยอ้วนพลอยอ้วน
ฮัลโหลครับ
ฮะ
เออเออเออได้ได้ได้
จริงแล้ว
พลอยอ้วนจะไปชักเยอะ ชื่ออะไรนะเฟซอะไรเฟซ
แข่งกีฬาสีเหรอ ชักเยอะใช่ไหมก็ตั้งใจทำให้เต็มที่ยังไงครับ ช่วยเกียรติประวัติของกีฬาสีให้ได้ดีที่สุด
ว่าเราอยากถามอะไรเขาก็ไม่รู้อะ
อย่าให้สีผิดหวัง
ตอนแรกเรามีคำถามเต็มเลยนะแต่เรานึกไม่ออก ไม่ลืมลืมให้ของ ฮะ ซื้อมานานแล้วอะ
ไม่ลืม
เขางอนอ่ะ
เลยว่า
ขอบคุณค่ะยังไม่ทันวันเกิดเขา
อืม
จ้า ให้เลือก ตัวอะไรไม่รู้ว่าแต่มันน่ารักนะมันดัดตัวเองได้
ชาน้ำหนักลงเปล่าอ่ะ สามโลเขาบอกสามโลสามโลสองสามโลอ่ะ
ไม่ได้
นี่จังหวะทำไมวะ
มาเร็วไปแล้ว
ไหนเร่งจังหวะ
ให้กำลังใจหน่อย
นายใจใครอ่ะ
กำลังใจเราเนี่ยแหละ
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
เจ้าของตัวอะไร ได้เลื่อนเป็นหัวหน้างานแล้วแล้วมันงานเยอะ
แป๊บนึงได้ปะ พี่จะหยิบของในกระเป๋าอ่ะ ฝากถือหน่อยได้ไหมคะ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่หยิบของให้น้องก่อนนะ
สู้นะครับได้เลื่อนงานได้เลื่อนตำแหน่งแล้วมันเป็นเรื่องดีมันก็มากับความรับผิดชอบที่มันเพิ่มขึ้นอยู่แล้วก็ตั้งใจทำให้เต็มที่งานมันก็เหนื่อยมันเหนื่อยทุกงานแหละ ก็ทำให้เต็มที่นะเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณนะคะ
ได้
หน้านั้นน่าสวยดีอะ ชอบพริ้มๆหน่อยมีพริ้มๆไม่มีมือ เอาเลยส่งส่ง
กระชา
อาจจะไม่ชัด
แซวเลยดัง
ของแอมได้ยังอ่ะเซลฟี่
ชวนไปนะ
เซลฟี่อ่ะ
ชวนแล้ว
เร็วแล้วได้แล้วใช่ไหม
ชา
ส่งไปยัง
ฮะอะไรไม่ได้โอเคน่ะเริ่มหมดยัง
ไปถึงแบบเดี่ยวเดี่ยวอ่ะอ๋อ ได้แล้วยัง เอามาเร็วๆ เอาให้
เกิดใครครับ
เอายื่นยื่น ของจู่อ่ะ
น้องชื่ออะไรนะ จับไว้จับไว้อืม Happy Birthday นุกนะครับผมก็มีความสุขมากๆนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับก็ ขอให้เป็นปีที่ดีอีกหนึ่งปีเลยนะของก็ยืนถือโทรศัพท์อยู่นี้แหละก็ก็ Happy Birthday
น่ารักจัง
พี่
หอมแล้วคะ ไม่คิดว่าจะถามอะไรวะ
ไม่รู้
พี่ ไม่ได้เจอนานขอกอดที ให้เหรอ ทำไมพี่ให้ง่ายจังอ่ะ
จะถามอะไรวะ
ทำไมใจง่าย
ยัง
ไม่ใช่อีกรูปนึงครับ
อ่ะ
ครับ
ให้กำลังใจหน่อย
อ๋อจะถามว่าอาชา
อะไรนะ สร้างกำลังใจให้ตัวเองกันบ้าง
เออ เออถูก เออถูก
พี่
ลาพรุ่งนี้
เซลฟี่รูปตัวเองให้หน่อย
เออ เออถามดิ
สักสามสี่รูป
สักสามสี่รูป
ภาษาซีรูภาษาซีรู
อาชาพรุ่งนี้ฟอยหอมดีนะ
สู้ๆเกิดเป็นมนุษย์ไม่มีอะไรง่ายหรอก
เว้ย
ทำให้เต็มที่ นะฮะ
บาย
ลอง เออนั่นแหละ
ไปไปไป
ขอบคุณครับ
กินเยอะๆนะ ผอมลงเยอะแล้วอ่ะ
เฮ้ยไปเรื่อยอย่าไปรู้เลย
ชามันจะร่วงอะชามันจะร่วง
อืม
พี่เพชรพลอยนอยอะไรไม่รู้
อืม
ไม่น้อยแล้ว พี่พลอยก็แก้แก้แก้
ต้องแข็งแกร่ง
ไปไหนอ่ะ
พี่เคยนอยไหม
เยอะแยะปล่อยไป
ทำไมให้หายนอย
ดีขึ้นมันก็ดี
เฮ้ย
ชาเป็นไร
ขึ้นเอง
พี่เห็นมันไหลมาตรงนี้
อกหักเหรอ
หืม
เลยนะ
อกหักเหรอ จริงปะ กับใครอ่ะ
ไม่ได้หรอก
ได้อย่างเงี้ย
แอนตี้
โอ้โห
ไม่น้อง มาในนี้บอก
อ่า
เราไม่แอนตี้หรอก
ล้อเล่น ชอบเพลงก็โพสไปเรื่อย
อ๋อ วันหลังก็แนะนำเพลง
เดี๋ยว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 เราไปแล้ว
มีให้กู้ไหม
อุ้ยเจ้าพ่อดังมาก
โนมาแล้วใช่ ขอตัวนะครับ
บายบา
เอาหัวไปด้วยนะพี่พรุ่งนี้มีให้กู้ไหม
ย
ฮะ
พรุ่งนี้มีให้กู้ไหม
โอ้ย
คชา
ก็มันเยอะแล้วอ่ะ
พรุ่งนี้อยู่มากกว่าชั่วโมงหนึ่งได้ปะถ้าคนมันเยอะอะ
กลับบ้านกันดีๆกลับกันปลอดภัย
ครับ
ดีมาก
พี่ชาให้กอดจะได้ผ่อนคลาย พรุ่งนี้มีกอดป้าจะได้สั่งเพิ่ม
ถือถุงมาให้ด้วยเหรอ
จริงเหรอ
เจนสวัสดีค่ะ
ดีๆนะครับ
ครับ
กลับกันดีๆ
พรุ่งนี้เจอกันพี่น้ำสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่น้ำ
พรุ่งนี้หล่อๆนะ แปะมือปะ พรุ่งนี้ให้กอด
พักผ่อนครับ
พรุ่งนี้ต้องกอดนะ พรุ่งนี้ให้นั่งตักไม่ด้วย
บ้าสิบอัลบั้มนะเนี่ยเขาจะสั่งสิบอัลบั้ม
บายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำร้ายตลอด อุ้ยโทษค่ะพี่ ไม่เลี้ยวก็เขาอ้อม
เขาถอยไม่ไม่ถอยออกแล้วตรงไปนู่น
ถอยหลัง สวัสดีกันบ้าง
ยังจะตามถ่ายอีกอะ ตายไม่รู้